สวัสดีครับผม วันนี้ก็ พอกับประวัติคือครับผมช่องแซ่บนัวครับผม วันนี้ก็เมนูเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับผม แนวแซ่บบ้านๆครับผม ฝากคือเก่า ข้างล่างนี่เป็นครัวครับผมวันนี้ก็ สิมาเสนอในครัว ครัวแซ่บนัวครับผมนี่ก็ มาเห็นในครัวครับผม ครัวแซ่บนัวครับผมไปเบิ่งบรรยากาศได้ครับผมวันนี้จัดเมนูเด็ดให้ครับผม ก่อนไปเฮ็ดนี่ต้องเบิ่งครัวก่อนครับผมครัวแซ่บนัว นี่ครับผม ครัวกับมี อุปกรณ์ที่ถ่ายคลิปครับผม ส้มหม้อกระทะ หลายไส้ครับผม ไว้ถ่าย มีเคียง ตัวนี้เป็นเคียงซอยครับผม เคียงสับ สั่นว่างจานครัวบ้านครับผม ครัวแซ่บนัวครับผมนี่ถ่ายมุมนี้เลย ต่อไปก็เบิ่งเมนูเด็ดครับผมวันนี้แซ่บๆสไตล์บ้าน ทำไปกินไปสไตล์บ้านครับผมกับประวัติคือครับผมในช่องแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมนี่ เมนูเด็ดมานี่ เด็ดเนื้อมากครับผม จัดการเรียบร้อย ซอยหั่นเรียบร้อยครับผม สีมาคั่วเนื้อครับผมคั่วเนื้อ คั่วเนื้อใส่ใบชะพลูนี่ ใบชะพลู นี่ใบอีเลิศครับผม ใบเลิศบ้านเฮาล่ะ มีใบกะเพราครับผม ใบมะกรูด พริกโขลกเรียบร้อย ปลาร้าปลาแดกนัวๆ ผงนัวครับผมนี่ คั่วเนื้อใส่ใบชะพลู เมนูแซ่บๆสไตล์บ้านครับผม วัตถุดิบนี่เตรียมเรียบร้อยครับผม พร้อมปรุง ขั้นตอนการปรุงไม่ยากครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมแซ่บๆแซ่บนัวขั้นตอนแรกก็ไม่ยากครับผม พริกโขลกเรียบร้อยครับผมนี่ใส่ลงไปเลยครับผม คั่วเนื้อใส่ใบอีเลิศ ใบชะพลูครับผม แซ่บนัวเนื้อแซ่บบ้านๆครับผม คั่วเนื้อใส่ใบชะพลูใบอีเลิศใบอีเลิศบ้านเฮาล่ะ แซ่บๆเลย นัวๆใบมะกรูด ใส่ไปโลด เพิ่มความหอม นี่เป็นเนื้อเศษเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อเศษ ขาดบ่ได้เลยครับผม สูตรแนวแซ่บบ้านเฮาครับผม น้ำปลาแดก นัวๆ ใส่เข้าไป ปุ๊บ โอ้ เพิ่มความนัว ต่อไปก็อิหยังล่ะบัดนี้ ผงนัวครับผมนี่ขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือเก่าครับผม นัว แซ่บนัวครับ เดี๋ยวอื่นบ่พอเดี๋ยวค่อยเติมปรุงที่หลังได้ครับผม คั่วเนื้อ คั่วเนื้อใส่ใบชะพลู อีเลิศ ไปบัดนี้ ตั้งไฟโลด คั่ว คั่วให้มันเปื่อยครับผมเอาเป็นเนื้อเศษ คั่วเนื้อใส่ใบอีเลิศใบชะพลู ครับผม นำมาตั้งไฟเรียบร้อยมันก็คั่วตัวบัดนี้ อืม เติมน้ำล้างครกผมสูตรแซ่บ แซ่บนัว ก่อนเนื้อ คั่วให้มันเปื่อยๆครับผม เนื้อแซ่บเลย สไตล์บ้านครับผม เพิ่มสีสันในความแซ่บครับผม เติมเลือดลงไปครับผม น้ำเข้มข้นเลย คั่วเนื้อ หมดเลย น้ำเข้มข้นขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ครับผม แบบ ให้มันได้เปื่อยครับผมเนื้อเนื้อเศษครับผม ปิดฝาไปเลย ครับผม เดี๋ยวไปมันสิบห้านาทีครับผม สุดยอดเลย คั่วเนื้อ ใส่ใบชะพลูครับผม ใบอีเลิศบ้านเฮา ใบอีเลิศใส่ไปเลยครับผม เหนียวแซ่บบ้านๆครับผม ง่ายๆ คั่วเนื้อ ใช้ใบอีเลิศครับผม คั่ว หัวกบก็ได้เขียดก็ได้ครับผมเนื้อก็ได้ไก่ก็ได้ครับผม ใบอีเลิศมันสุกง่ายครับผม ใบกระเพราผมมานี่ ใส่หลายรส ไล่โควิดครับผมมันฮ้อน แซ่บเลย โอ้หอม หอมใบเลิศ สุดยอด แซ่บนัว แซ่บนัว ใบกะเพรา เสร็จเรียบร้อยครับผม คั่วเนื้อใส่ใบชะพลูใบเลิศครับผมแซ่บนัว ยอดเมนู บ้านครับผมมาครับผมแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับผม แซ่บนัวครับผม สวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูคั่วเนื้อมาเลยคั่วเนื้อ ใส่ใบเลิศครับผมใบชะพลู แซ่บนัวเลยผม เนื้อเศษเนื้อเศษครับผม ไปเดินตลาดมากได้เลย คั่วเนื้อมาเลย เมนูแบบสไตล์บ้านแซ่บๆนัวๆครับผมแซ่บนัวครับผม กับประวัติคือเก่าครับผม ครับผมแซ่บๆน้ำกันคั่วเนื้อได้มาเลย เอาแบบสไตล์บ้านครับผม เนื้อเศษ อาจจะเหนียวหน่อยครับผม เพราะว่าไม่ได้ต้มครับผมคั่ว โอ้ หอม หอมใบเลิศครับผม ข้าวเหนียว สุดยอด ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยแซ่บยอดเลย มาครับผมแซ่บๆ อาหารแบบสไตล์บ้านเฮา นัวแซ่บนัว ใส่เลือดไปครับผม น้ำมัน คลุกคลิกแบบน้ำปลาไหลครับผมน้ำจะเข้มข้นเลย ใส่เลือดไปถุงหนึ่ง จับ นัวสุดยอด หอมใบเลิศ ใบเลิศ ใบชะพลู หอมครับผม ขัวใส่กบใส่เขียดนี่ แซ่บ หอม ใบกะเพราไปเนี่ยโอ้โห หอมเลย ใบโควิด จับ เนื้อเศษ ออกสีเหนียวมากเลยครับผม แล้วแซ่บสุดยอด อืม สุดยอดแซ่บ นัว แซ่บนัว โอเค ก็จะได้ผมเมนูนี่แซ่บแน่นอน คั่วเนื้อใส่ใบชะพลู คั่วเนื้อใส่ผักอีเลิศ แซ่บนัวใบกะเพราน้ำ เผ็ดฮ้อนครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าพ้อกันผมไม่ได้ไปแล้วผม แซ่บนัวคือเก่ากับปลาวานครับผมไม่ได้ไปแล้วเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ